ทำบุญที่วัดลับแห่งหนึ่ง กลางภูเขา ป่าและมีน้ำตกด้วย ให้ทายซิว่าตอนนี้หมอโอ๊คอยู่ที่วัดไหนครับทุกคน สวัสดีนะครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมช่องสีดำสีแดงนะฮะสีเขียวและทุกช่องเลยนะครับ ตอนนี้ หมอโอ๊คมารับแดด นี่รับแดด แล้วก็เดินออกกำลังกายนะฮะก่อนที่เราจะไปไหว้พระกันนะครับ ตรงนี้ก็โอ้โหสวยมากเลย สวยไหม ถ้าสวยพิมพ์สวยลงมานะครับ ภาพชัดเสียงชัดช่วยพิมพ์บอกหมอหน่อยว่าเพื่อนๆเรียนหมอโอ๊คจากที่ไหน นะฮะไม่เรียนดีกว่าวันนี้เราชิวๆนะฮะวันนี้เราคุยกันแบบ สบายๆมาทำบุญนะฮะมาไหว้พระ นะมาไหว้พระมาทำบุญนะครับนี่TikTok เข้ามาแล้ว สวัสดีทุกคนเลยนะฮะช่องสีดำคุณเล็กสวัสดีนะครับมา ดูกันนะฮะ เราเดินมาดูกันว่าโบสถ์ลับกลางป่าและภูเขาอยู่ที่ไหนนะฮะก็มา